เราก็ตั้งลำเพื่อที่เราจะเลี้ยวถอยเข้าอย่างนี้หันไปอีกทีเอ้า
ถอยเข้า
มีรถมาจากไหนเนี่ยเข้าไปแล้ว
โอ้ไม่รู้ตัว
เราก็ เฮ้ย
โกรธมากอะเนาะมันโกรธ
มีผู้หญิงลงมาจากรถ เราก็เปิดกระจกลงไปประมาณแค่นี้แล้วเราก็ส่งสายตาอันที่แบบว่า
เฮ้ย
เออ
เป็นไปได้เหรอเนี่ย
เฮ้ยต้องวิเคราะห์ถูกแน่เลยอ่ะเนาะ
ไม่น่าเชื่อเนี่ยโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้
เอ้ยเพื่อนๆตกใจกันหมดเลย
เออทำไมเป็นงั้น
ทำไม
อ้าว
น่ะ
อ่ะต้องเป็นแบบพดุงความถูกต้องอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเริ่มต้นเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเป็นไปได้อย่างไรใครกล้าแย่งที่จอดรถครูอ้วน
ก่อนจะเล่าเนี่ยทำไมคุณจะต้องส่งสายตาอันไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นมาถึงดิฉัน
ไม่น่าเป็นไปได้อะ
ไม่เคยคิดว่าจะแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าพบปะทะไงแบบแล้วมันเอาเรื่องมาเล่าไงเพราะฉะนั้นมันต้องมีเหตุการณ์ต่อจากนั้นน่ะครูอ้วน
ใช่ เออ คือเป็นคนที่ ไม่ทะเลาะกับใครแล้วอยู่ในวงการนี้มาเนี่ยเป็นเวลาสามสิบกว่าปีเนี่ย
อ่า
ไม่ไม่มีศัตรูอะ
ครับ
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นก็ก็อยู่กันแบบพี่น้องเนาะทีนี้วันหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันเป็นช่วงสงกรานต์ค่ะ แล้วก็เราก็สบายๆเนาะแต่งชุดผ้าทงผ้าไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ออกไปทำหน้าก็หน้าสด นะมุ่นมวยไปก็เข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็จะเป็นลานจอดรถที่อยู่ข้างหน้าขับรถไปเองก็ลานจอดรถเนี่ยไม่ได้หาง่ายนักสำหรับที่จะจอดรถได้ ก็มีที่จอดรถเกิดขึ้น ข้างหน้าเรา แต่ทีนี้เวลาที่จังหวะของมันเนี่ยถ้าสมมติเกิดว่าเราจอด ก่อนรถคันนั้นจะออกอ้วนจำเป็นจะต้องเลื่อนรถเนี่ย
ไปข้างหน้าหน่อย
ไปข้างหน้าเพราะว่ามันจังหวะของรถคันที่จอดเนี่ยเขาจะออกไม่ได้ถ้าเผื่อเราอยู่อย่างนี้นะคะ
เขาออกไม่ได้แหละเออพูดง่ายๆมันได้อ่า อ่าอ่า
ก็เลยเลยไปเปิดไฟเลี้ยวเอาไว้ เขาก็
ออก
ออก พอจะออกปั๊บเราก็ตั้งลำเพื่อที่เราจะเลี้ยวถอยเข้าอย่างนี้หันไปอีกทีเอ้า
ถอยเข้า
มีรถมาจากไหนเนี่ยเข้าไปแล้ว
โอ้ไม่รู้ตัว
เราก็ เฮ้ย
โกรธมากอะเนาะมันโกรธ
มีผู้หญิงลงมาจากรถ เราก็เปิดกระจกลงไปประมาณแค่นี้แล้วเราก็ส่งสายตาอันที่แบบว่า
เฮ้ย
แต่หน้านั้นเป็นหน้าคนในวงการ แล้วก็ทำหน้า หันไปอีกทีหนึ่งมีผู้ชายลงมาจากในรถก็หันมาแบบอีป้านี่อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเฮ้ยไม่ได้คนในวงการคุณทำแบบนี้ไม่ได้คุณอย่าทำแบบนี้
นี่มองโลกในแง่ร้ายเปล่า
เอาอีกแล้ว
แล้วเขาจะแปลว่าอะไรคะ
สมมติสมมติก็ทำ เดี๋ยวเอาออกให้เดี๋ยวเอารถออกให้
ก็ได้
แสดงว่าผู้หญิงก็เหมือนกันเดินมาเดี๋ยวเราไป
ใช่ รอแป๊บนึงนะ
ปรากฏว่า ต้องออกจากนั้นไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะหลุด
ระเบิดระเบิด
พรุษสวาทอะไรออกไปเสียเสีย
นี่เราเสียดายมากแล้วนะนั่งฟังนึกว่าฉะกันแน่ๆเลยยังไงก็
เออกองเชียร์ผิดหวังเลยเนี่ย
โอ้
ก็ออกไปจากตรงนั้นเผอิญพอเรายูเทิร์นปั๊บในอีกล็อกหนึ่งมันมีที่จอดรถเราก็
มีที่พอดี
อ๋อ
จอดรถพอจอดรถได้ปั๊บ
ครับ
เห็นเขาเดินไปเข้าในซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม อืม เดียวกันด้วย อืมเอาละเรื่องมันจะต้องมันนะ
นี่ ละครเรื่องนี้กำลังจะสนุกแล้วดูดูกองเชียร์ดูกองเชียร์
ตอนแรกนึกว่าไม่เท่าไหร่ตอนแรกนึกว่าไม่เท่าไหร่โอ้
เป็นไงอ่าไม่เท่าไหร่
ล็อกรถได้
โห
แล้วไงทีนี้แล้วไง
อ่าอ่า อ่า
นั่งไม่ติดแล้ว
ยืนละยืนละ
ชอบนะ
คว้ารถเข็นได้
กูจะหาอีกคู่นี้ให้ได้
ตามล่าหาก่อน ตามล็อกต่างๆล็อกที่หนึ่ง ยังไม่เจอ ล็อกที่สอง ล็อกที่สาม ล็อกที่สี่ ไม่มีเอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปล็อกที่ห้า
ฮะ
ขอตัวอักษรได้ไหม ตัวอักษรได้อะ
ใช่ผมว่าคนอยากรู้
นี่มันจะต่อเรื่องนี่มันจะ inner มันจะออกมาตัว
อักษรย่อก็ได้
ผู้
อักษรนะ
อะ
หญิงผู้หญิงตัวอักษรอะไรขึ้นต้น
เออ
กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายมาแล้วคนงอ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละครู
เอาละ
โอ้หนูว่าหลอกฟัง
จะ จะมาทั้งหมด
ไม่เอาเลยอย่าเลยอย่าเลยเพราะตอนนี้เขาน่ารักแล้วเขาน่ารักมากด้วย
อ่าโอเคโอเค
ล็อกที่สี่ปั๊บเราปราดสายตาไปทางสุดทางด้านนู้น
เจอแล้ว
เจอแล้วดิฉันเข็นรถไปเลยค่ะ
เดี๋ยวแล้ว
เขา ยืนอยู่ข้างหน้าตู้ที่ขายปลาไปฟึบ เขาก็หันมา มองดิฉันไหมไม่มอง ดิฉันก็พยายามจะจ้องหน้าเขาเขาก็ไม่มองดิฉันก็คิดเอ๊ะ หรือว่าเขาจำดิฉันไม่ได้ เอ๊ะหรือว่าเราอยู่ในวงการไม่นานเพียงพอที่เขาจะรู้จักดิฉันโกรธมากโกรธสามเรื่องเลย ที่จอดรถข้อที่สอง
ไม่แคร์ด้วย
ไม่แคร์
อืม
กับสามไม่ทักดิฉัน
เออ
คือนึกภาพว่าถ้าบอกว่าเราเข็นรถเข้าไปอ้าว
อุ้ยพี่อ้วนสวัสดีค่ะตายไม่
ครู สวัสดีค่ะ
อันนี้หายดีขึ้นเลยอ่
หายหมดเลยใช่ไหมฮันนี่ค่ะ
โอ้โหผมว่าถ้าเขาทำอย่างนั้นแล้วยิ่งเลวเข้าไปใหญ่
โกรธมากแล้วเราจะพูดอะไรดีอ่ะนุ่นเราจะพูดอะไรดีมันไม่ใช่บทละคร
เอาละครับคำ
อยากเคลียร์มันคงจะเป็นประโยค
เอออยากจะรู้อะอยากจะรู้
เออแต่ว่าในใจก็คงผีอีผี
ถ้าเป็นไฮไฮจะพูดว่าอะไร เห็นไหมต้องโยนอย่างต้องโยนอย่างนี้
สั้นๆเนาะได้
เนี่ยพวกเรามีคนละคำแน่นอนอ่ะรับประกันได้
อ่า เออฮันนี่จะว่าไง
เออ
ก็จะถามไปเลยว่าไม่หาหาที่จอดรถเองไม่ได้แล้วหรือก็มานั่งต้องมาแย่งทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ถามเลยใช่ไหม
อ่านี่เป็นคน
ใช่
อ่าต้อม
ปฏิ
เป็นต้อมต้องก็คงถามเลยอ่ะไม่เห็นแต่ว่าจอดรออยู่อ่ะ
เออ
อ่าถามเหมือน
ใช่